เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNight นะทุกคนวันนี้นะฮะผมเนี่ยก็ได้อยู่ในเกม Seal Online นะฮะเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์แท้นะฮะอ่ะใครที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ละกันนะมันจะได้หาง่ายๆอ่ะทีนี้นะฮะเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง อ่ะมาถึงนะฮะเราสร้างตัวละครตัวละครอะไรเสร็จตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ tutorial นะเราจะมาเกิดในตรงนี้แหละ อ่ะทีนี้ครับเราก็คุย quest รับ quest ตรงเนี้ยให้จนกว่าเราจะเลเวลสิบแปดมั้งถ้าผมจะไม่ผิดมันจะได้แค่สิบหก เนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับและเราจะได้เลเวลสิบหกหลังจากนั้นก็ให้เราไปตีไอ้ตัวเนี้ยสองตัวทีนี้มันก็จะกลายเป็นเลเวลสิบแปดแล้วครับ หลังจากที่เราเลเวลสิบแปดแล้วเนี่ยนะมันจะได้ของมาด้วยนะครับให้เราเปลี่ยนทำการเปลี่ยนมันจะอยู่ในอ่าเนี่ยอยู่ใน item นะครับเราก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนสับอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับถึงตาที่เราเนี่ยจะต้องไปหาที่เก็บเลเวลแล้วซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจะไปเก็บเลเวลที่ไหนดีนะเลเวลสิบแปดนะครับผมมีที่แนะนำนะครับนั่นก็คืออ่าที่ map นี้ Mist Stream of Mimir River นะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถเก็บเลเวลได้อย่างยาวๆเลยนะฮะจนถึงเราเนี่ยเลเวลห้าสิบเลยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่จะไปไกลนะฮะก็ให้เราไปที่ map ทางขวาของเมือง L นะฮะนี่เมืองนี้ปุ๊บให้ออกมาที่ map นี้นะครับซึ่งไอ้ map เนี้ยมันจะเป็น map ที่เราสามารถเก็บเลเวลได้แต่ก็ยังช้ากว่า map อ่า map นี้นะครับซึ่งใครที่จะไป map นี้นะฮะผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้นะแล้วก็เลือกไปที่อ่าย้ายเมืองอ่ะให้ไปเมือง Z นะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยเลเวลสูงแล้วทีเนี้ยมันไปไม่ได้นะครับผมก็เลยจะต้องมาคุยกับเจ้าตัวรถม้าตัวนี้นะครับเนี่ยให้เลือกไปที่ Z นะฮะเมือง Z ปั๊บ พอเรามาที่นี่แล้วนะให้เราเดินลงข้างล่างไปนะอ่ะทีนี้ฮะเราก็จะมาอยู่ใน map นี่แล้วนะฮะเขาเรียกกัน map นี้ว่า map อีกานะซึ่งจะอยู่ได้จนถึงเลเวลห้าสิบนะครับสำหรับ map นี้ถ้าเกิดคิดว่า อ่าตีไหวก็อยู่ได้จนถึงสี่สิบก็ค่อยย้าย map ก็ได้ถ้าอยากย้ายนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับอยู่จนถึงเลเวลห้าสิบเลยแล้วก็ไปรับของนะครับของเลเวลห้าสิบแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก map หนึ่งซึ่ง map นี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้ตรงที่เขาเก็บเลเวลกันเนี่ยมันเก็บตรงไหน ทำไมคนส่วนใหญ่เขาถึงมาเก็บเลเวล map นี้นะโอเคเดี๋ยวเดินตามทางลงไปเรื่อยๆนะครับให้เราเนี่ยจุดหมายของเราจะอยู่ทางเกาะทางขวามือข้างล่างของ map นะครับ ซึ่งจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่มอนเยอะนะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมในการเก็บเลเวลกัน นะครับอาจจะไม่ค่อยมีตี้เพราะว่าคนเก็บเลเวลสูงกันซะส่วนใหญ่แล้วอาจจะต้องมาตีคนเดียวไปก่อนนะครับจะไปหาตี้ได้ช่วงหลังๆสักช่วง อ่าเลเวล สักร้อยขึ้นไปอ่ะน่าจะมีตี้แล้วฮะ ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็น monster ที่เราจะใช้เก็บเลเวลกันก็คือแมวเวทมนต์ตัวเนี้ยเลเวลสามสิบเก้านะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คืออีกานะครับ อีกาจะอยู่ข้างในทางนู้นนะฮะ ทาง map อ่า ทางขวาของ map นะ นี่ครับ อีกาตัวนี้นะฮะ เราสามารถเก็บเลเวลได้ทั้งสองตัวเลยนะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเก็บเลเวลจนถึงเลเวลห้าสิบได้นะครับ อยู่กันไปยาวๆนะ ตรงนี้ จากเลเวลสิบแปดนะครับ มันตีโดนแน่นอนครับ แต่ว่าการอัพ status อาจจะต้องลง AGI สักนิดนึงนะ เพื่อให้มันตีโดนนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเล่นคาวเล่นแกมเนี่ยอะไรเงี้ย เล่นคาวนะครับ ก็จะต้องลงอินด้วยนะ คือจะใช้สองค่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันที่ map ของเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะ ซึ่ง map ต่อไปอาจจะต้องมีพระนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีพระก็อาจจะยังไม่ไม่ไป map ที่ผมบอกก็ได้ อาจจะไปเก็บอีก map นึง อ่ะ ทีนี้ครับ เรากลับมาตั้งต้นกันที่เมืองนะ จากที่เราเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ หลังจากที่เราเลเวลห้าสิบเนี่ย แนะนำว่าให้เรานะครับไปรับของด้วยนะครับ โดยให้เราเนี่ยมาคุยกับสองตัวนี้นะ สอง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ นี่คู่นี้นะครับ เนี่ย สองตัวนี้นะ อ่า คุยกับคนนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาคุยกับช่างตีเหล็กนะครับ แล้วเราก็จะได้รับของนะ ของมันก็จะมีรับตามเลเวลเลเวลไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่าเลเวลไหนรับอะไรยังไงได้บ้างนะ นี่นะ ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ลองดูนะว่าเลเวลเท่าไหร่มาถึงมารับได้นะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบ นะฮะ ตอนนี้ก็ยังได้ของ เอ็กซ์ จี บวก สิบสอง อยู่นะครับ มันก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ หลังจากนั้นนะฮะ จากเราเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ map ที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือ map อ่า เขาเรียกกันว่า map อ่า ทานตะวัน อ่า map นี้นะครับ เหมาะสำหรับ อ่า คนที่ตีโดนแล้วก็ตีแรงแล้วนะครับ แล้วก็เลเวลห้าสิบขึ้นไปแนะนำว่าให้มาที่ map นี้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเนี่ยจะต้อง warp ไปที่เมือง M นะครับ เมเดลินนะฮะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ชื่อเพราะที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเล่นมานะ อ่ะ มาที่เมเดลินแล้วฮะ เมเดลินเสร็จแล้วนะ ให้เราเนี่ยทำการลงไปข้างล่างของ warp นะครับ โดยเราจะต้องใช้ warp ทางขวามือ นี่ warp นี้นะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าเข้าไอเนี่ย เข้าตัวเข้าเต็นท์โต๊ะตลกเนี่ย ให้เราออกมาทางขวาของ map นะครับ เพื่อจะไป Glacier Planet นะฮะ อ่า มาที่ map นี้แล้วนะครับ map นี้ก็เป็น map ยอดฮิตสมัยก่อนนะครับ ที่เป็น map ปูเขาเรียกกันนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ใช้เก็บเลเวล บอกเลยว่า map นี้เป็น map ที่ผมคิดถึงมากๆครับ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้มาเก็บกันที่นี่แล้วนะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะเก็บที่นี่ก็ได้นะ แต่ผมด้วยเนื่องเนื่องจากนะครับ คือของมันแบบค่อนข้างจะ full option ขนาดนั้นแล้วนะฮะ เขาก็เลยไม่เก็บกันนะ จริงๆแล้วเนี่ย เราเราเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเขาจะมาตีปูน้ำตัวนี้กันนะครับ เวลร้อยห้า ซึ่งมันจะอยู่แถบๆข้างบนตรงเนี้ยทางขวามือนะครับ อ่ะ คนส่วนใหญ่เขาจะมาเก็บกันที่นั่นสมัยก่อนนะ ณ ตอนนี้คือมันไม่ได้อย่างนั้นแล้วครับ คนส่วนใหญ่เขาไม่เก็บกันตรงนั้นแหละ เพราะว่าปูมันค่อนข้างจะถึกนะครับ แล้วก็ต้องใช้ธาตุดินนะฮะ อาจจะเปลืองธาตุนิดนึง เปลืองเงินด้วยในช่วงแรกๆไม่มีเงินเนี่ยเออทีนี้มันก็จะทำให้ตีเบานะครับส่วนคนส่วนใหญ่เขาก็เลยไปตีทานตะวันกันอีก map หนึ่งครับ map ที่ผมจะพาไปนี่เอง Lower of Passage River เนี่ยนี่ map นี้นะครับคนส่วนใหญ่จะเก็บเลเวลกันที่โซล่าหรือทานตะวันนะครับมีเลเวลแปดสิบสามนะอ่ะโอเคครับทุกคนเราก็เดินขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลอ่าห้าสิบไปจนถึงเลเวลร้อยนะครับหรือใครจะอยู่มากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บเลเวลครบแปดสิบเนี่ยแนะนำว่าให้เรานะครับกดตัว B ขึ้นมาหนึ่งทีฮะแล้วให้เราไปดูคูณตัวนี้ครับคูณตัวนี้นะแนะนำว่ามันจะต้องกดก่อนที่เราเนี่ยจะมีเลเวลแปดสิบนะทุกคนถ้าเราเลเวลแปดสิบแล้วเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เนี่ยมันจะเสียดายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเจ็ดสิบเก้าปุ๊บกดเลยฮะหนึ่งชั่วโมงครับเราฟาร์มอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะที่นี่ก็จะสามารถเก็บได้ทั้งเงินแล้วก็เก็บได้ทั้งเลเวลครับของค่อนข้างจะ drop ดีนะครับโซล่าเนี่ยแล้วก็ตายง่ายนะหรือถ้าเกิดใครอยากจะเล่นอ่าแบบตีแรงๆหน่อยใส่ท่าตีก็ได้นะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก็บเลเวลได้ค่อนข้างจะรวดเร็วพอสมควรครับอยู่กันไปยาวๆครับถ้าคูณหมดแล้วเราค่อยกลับไปก็ได้หรือถ้าให้ชัวร์นะครับก็เลเวลร้อยเนี่ยเรากลับไปสักทีหนึ่งก่อนนะเพื่อให้เราเนี่ยเก็บคงเก็บของเอาของมาครับมันจะได้ตีเร็วจะทำให้เราได้แบบฟาร์มเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเอาสักเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยไปก่อนฮะและเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมทำมาให้อีกนะครับถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าเอออยากให้แนะนำตรงไหนอีกหรือว่าตรงไหนที่มันตกหล่นไปยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันทุกคน